สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับวันนี้มีอัปเดตก่อนเกมที่จะไปเยือนไบรตันเนาะตอนสามทุ่มนะครับผมมีอัปเดตอะไรเนี่ยมารอติดตามกันนะครับก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันด้วยอะไรวะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ โอเคกลับมาแล้ว นะครับผมจากเมื่อวานก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะไปดูเมื่อวานอย่างที่บอกติดงานนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่ได้เอาคอมไปนะก็เลย อัดในรถซะเลยเออไม่อยากหายหน้าหายตาไปนะครับผมทุกคนจะได้ไม่ลืมหน้ากันนะโอเคก็กลับบ้านมาแล้วนะครับผมก็มีอัปเดตอะไรมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โอเค อ่ะไปที่ อันนี้เลยนะครับผมก็ อ่ะเป็นข่าวก่อนละกันเนาะข่าวก่อนเกมนะครับผมก็ อ่ะมีการยืนยันแล้วนะครับผมจากแกรมพอตเตอร์นะครับก็คือ เอ่อซิลบานะครับผมอ่ะโควาซิตนะครับผมโควาซิตแล้วก็พี่ใหญ่นะครับผมซิลบาก็ เอ่อกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับผมแล้วก็มีลุ้นลงสนามในเกมนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยใน ในเว็บไซต์นะครับบอกว่าซิลบากับโควาซิตเนี่ยได้กลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับผมแล้วก็ แล้วก็มีคนนี้ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งก็คือ โอมาริฮัชชินสันนะครับผม อ่ะก็ เขาบอกว่าฮัชชินสันเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีนาธานกิสซิ่งเนี่ยจาก ซี เอฟ ซี News Page นะครับผมบอกว่าฮัชชินสันเนี่ยได้เดินทางไปกับทีมเพื่อ ไปเจอกับไบรตันในวันนี้ด้วยก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามีโอกาสจะ ได้ลงในเกมนี้เลยหรือเปล่านัดประเดิมนะครับผมคิดดูดิรุ่นฮัชชินสันแต่คนนี้นี่ ยังไม่ได้ลงซะดี ดานิสกาเรียนะครับผมก็อย่างที่บอกเด็กมันมีของเนาะกระชากลากเลื้อยในในชุดในชุดเอ่อชุดเล็กนะครับผมเออชุดทีมสำรองก็ ทำผลงานได้ดีเนาะแล้วก็พอตเตอร์เนี่ยก็เป็นกุนซือที่ให้โอกาสดาวรุ่งอยู่แล้วก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าเจ้าหนูฮัตชิสันจะได้ลงในนัดนี้หรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะไปต่อกันที่ Press Con ของเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะครับผมก็แกรมพอตเตอร์นะครับผมเมื่อวานมี Press Con เนาะก็ มีนักข่าวถามเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับผมก็ตอนนี้อาการบาดเจ็บเป็นยังไงเนาะก็ พอตเตอร์บอกว่า ก็เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับตอนซาวบวกเลยตัวเจ็บก็ยังเหมือนเดิมก็ เอ่อมีใครเจมส์นะครับ ก็องเต้ แล้วก็โฟฟาน่า เนาะแล้วก็เขาบอกว่าโควาซิชเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรกับน่องนะตอนที่นัดเยือนซาวบวกเขาบอกตึงๆนะครับผมก็ มีปัญหาอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนัดนี้ก็พร้อมลงสนามได้นะแล้วก็ เขาบอกว่าโควาซิชแค่เหนื่อยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ลงเต็มเกมหรือเปล่านะแล้วก็คูลิบาลี่นะครับผมก็เขาบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะลงในวันนี้นะอาจจะเป็นวันพุธนะครับผมก็อาจจะได้มาลุ้นลงกันก็ สำหรับพรุ่งนี้เออสำหรับวันนี้เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ โอเคแล้วก็มีการถามถึงว่าการกลับที่ไปเยือนไบรตันเนี่ยมันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับผมเขาก็บอกว่า เออเขาบอกว่าแน่นอนเพราะว่าสถานที่เนี้ยที่เนี่ยเนี่ยเป็นที่ที่ผมใช้เวลาอยู่กันมาสามปีแล้วก็มีความสุขมากนะครับผมก็ตั้งตารอที่จะได้กลับมานะครับแล้วก็ เออนักข่าวก็บอกว่า เฮ้ยการที่ไม่มีโอกาสได้ล่ำลาเลยเนี่ยมันมันจะแตกต่างอะไรออกไปแล้วไหมแล้วคุณคิดว่า จะถูกต้อนรับแบบไหนนะพอตเตอร์ก็บอกว่า เออสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในฟุตบอลนะครับผมบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า ชีวิตเนี่ยก็ได้ ได้โอกาสเออแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกรับมันหรือเปล่าเนาะแล้วเขาบอกว่าในบางจังหวะเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนก็ได้นะโอกาสที่ได้เข้ามานะครับผมแต่บางครั้งเนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องเลือกมันต้องตัดสินใจนะ เขาบอกว่าการตัดสินใจรับงานที่เชลซีเนี่ยมันดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธนะครับผมก็สำหรับแฟนๆเนาะเขาบอกว่า ผมผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับผมก็เขาบอกว่า แฟนๆเนี่ยไม่ได้คิดว่าเขาไม่ได้คิดภาพไปในหัวเลยว่าแฟนๆจะต้อนรับเขายังไงเนาะแต่เขาบอกว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ผมก็ได้มีการพูดคุยนะกับคนที่ไบรตันนะครับผมแล้วพวกเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะผมแบบตัวเขาเองก็รู้สึกขอบคุณนะครับแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าผมก็เขาใช้ว่าผมไม่ได้ innocent เออแต่คือก็บอกเออผมไม่ได้ซื่อหรือผมไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นเนาะก็คือ มองว่าไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นน่ะก็คือคงไม่ ต้องมีคนที่ไม่ยินดีอ่าประมาณนั้นแล้วมันก็ไอ้เรื่องความยินดีที่เขาได้คุยมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าเตรียมตัวแหละอ่าเตรียมตัวว่าจะเจอโหหรือจะเจออะไรบ้างในเกมนี้นะ เขานักข่าวก็ถามว่าเคยเคยเห็นห้องแต่งตัวใน ในสโมสรเอ้ยในของไบรตันไหมนะครับผมเขาก็บอกว่า ก็เคยเข้าไปครั้งหนึ่งนะเออก็ อยู่มาสามปีก็เคยเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> ตอบสั้นๆประมาณนี้นะแล้วก็ เขาบอกว่า ถ้านักข่าวบอกจี้หน่อยถ้าสมมติว่าเกมนี้ไม่แพ้อีกนะก็จะเป็น ผู้จัดการเชลซีคนแรกนะครับผมในประวัติศาสตร์เนาะที่ชนะ ชนะสิบเอ้ยเขาเรียกนะไม่แพ้ไม่แพ้ในสิบเกมแรกนะครับผมเป็นจะเป็นกุนซือชาวอังกฤษคนแรกที่ทำได้เนาะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนาะพอตเตอร์บอกว่า โหไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะ บอกว่า เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่ผมต้องนึกถึงมากหรอกเออเขาบอกว่าตอนนี้ผมอะโฟกัสไปที่การเตรียมทีมมากกว่านะแล้วก็ทำยังไงให้ได้การแข่งขันที่ดีที่สุดจากไบรตันนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าแค่นี้ก็ยากแล้วนะแล้วก็ ไม่ได้กดดันโยนความกดดันออกไปจากนักข่าวนะครับผม เออแล้วก็ มีการถามถึงว่าแบบเอ้ยเนี่ยตั้งแต่ออกมาตั้งแต่เขาออกมาจากไบรตันเนี่ยไบรตันยังไม่ชนะเลยนะเออคิดเห็นยังไงนะครับผมเขาบอกว่า ก็ พวกเขาเนี่ยสามารถทำอะไรดีๆสร้างโอกาสดีๆได้มากมายเนาะการเล่นก็ดีนะครับผมแต่ก็เขาบอกว่าบางทีโชคเนี่ยมันก็เกี่ยวด้วยนะเออในบางจังหวะก็โชคร้ายที่ไม่ได้ประตูเออแล้วก็ไม่ชนะนะครับผมเขาบอกว่า เอ่อความแตกต่างเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะแล้วเขาบอกว่า มันได้มีมันไม่ได้มีอะไรมากเกินไปจากที่เห็นเพราะว่าเขาเขาก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับผมทุกคนมีความสามารถเนาะเขาบอกว่าผมรู้คุณภาพของทีมดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันเลยจะเป็นเกมที่ยากสำหรับผมเหมือนกัน อ่า โอเคแล้วนักข่าวก็ถามอีกว่าเรื่องของผอ.ฝ่ายเทคนิคคนใหม่นะครับผมรอเดนสจวตเนาะ เออเขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมชื่นแบบเออน่าเขาเรียกอะไรนะเขาใช้คำว่า เออ เป็นในทางบวกก็คือเออชื่นใจที่ได้มีมีคนดีๆเข้ามานะครับผมเขาบอกว่า หน้าที่ของผมเนี่ยก็คือในตลอด แปดเก้า นัดที่ผ่านมาในเดือนตุลาเนี่ย เขาบอกว่าผมอ่ะก็โฟกัสไปที่การทำทีมนะแล้วก็ เรื่องของการในอีกมุมนึงเนี่ยสโมสรก็พยายามหาคนดีๆเข้ามานะครับผมก็เขาบอกว่าเขาก็ตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกับลอเรนซ์ สจวตเหมือนกันนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าพร้อมจะสนับสนุน เอ่อผอ.คนใหม่คนนี้ด้วยนะโอเค อ่า แล้วก็ มีเรื่องของอ่ะไปถามเรื่องของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมในช่วงท้ายนะราฮิมสเตอร์ลิงนะครับบอกว่า เนี่ยในช่วงฟอร์มเนี่ยตอนนี้ฟอร์มเขาก็ไม่ดี ฟอร์มเขาก็ไม่ดีแล้วจะทำยังไงแบบเอ้ยเขาจะได้ไปบอลโลกหรือเปล่าเออมันน่ากังวลอะไรไหมนะพอตเตอร์บอกว่าโอ้ยคุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นนะครับผมเขาบอกว่าคุณภาพของของสเตอร์ลิงเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับแต่บางครั้งเนี่ยทีมก็มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยทีมทำผลงานได้ไม่ดีนะแล้วนักเตะตรงนี้ก็ต้องเจอปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะมันก็ เออมันจะดีกว่าในการที่เราจะเล่นเราจะเล่นยังไงให้มันดีขึ้นนะแล้วก็สร้างโอกาสให้ได้มากขึ้นนะก็ อันนั้นก็เป็นเหมือนแบบว่าอย่าไปกดดันก็คือยังไงเนี่ยเดี๋ยวสเตอร์ลิงเนี่ยก็ทำประตูได้ก็ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับ เอ่ออันนี้มี เพิ่มจาก เพิ่มจาก นิซ่าคินเซล่านะก็พอตเตอร์เนี่ยก็มีพูดว่าแบบเออ ตอนที่ พ่อแม่ของเขาเนี่ยเออแบบจากไปนะหลังจากที่เขาคุมไบรตันได้ประมาณหกเดือนนะครับผมก็ พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตไปนะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากให้ อยากเขาเรียกนะอยากให้เห็นเอออยากให้แบบพ่อแม่เห็นตอนที่เขาลงลงทีมเขาเรียกพาทีมพาทีมไปลุยที่ซานซีโร่อยากให้พ่อแม่เห็นตรงนั้นนะครับผมก็อันนี้เป็นเป็นเพิ่มเติมนะจากจากที่ใน press con เมื่อวานนะครับผมก็ เอ่อน่าเสียดายน่าเสียดายแบบหมายถึงว่าเขาคงอยากจะแบบให้พ่อแม่เห็นว่าเขาประสบหมายถึงว่าชีวิตเขาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเออประมาณนั้นก็เลยเหมือนแบบ เป็นเรื่องน่าเสียดายแล้วก็เป็นเรื่องที่จะบอกว่าเศร้าก็ได้เออแล้วก็เป็นเรื่องที่ชวนให้ชวนให้ลึกซึ้งหน่อยอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็น press con ของ Graham Potter เมื่อวานนะครับ อ่ะไปดูความพร้อมของทีมหน่อยนะ WhoScored เหมือนเดิมนะครับผมก็ line up นะครับก็อ่ะเกป้า ยังเป็น ยังเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่นะครับผมตามตาม line up ที่เขาให้มานะแล้วก็ชาโลบาซิลวาแล้วก็มาร์คกูกูเรยาอาจจะได้เยือนทีมเก่าด้วยนะครับคู่กับพอตเตอร์นะแล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นเดฟนะครับผมแล้วก็ชิเวลนะแล้วก็กลางก็จะเป็นโควาซิตแล้วก็จอร์จินโยนะครับผม หน้าเซอร์ลิงเมาท์ฮาแวร์ตนะครับผมอาจจะพักโอบา หรือเปล่านะส่วน ส่วนของไบรตันนะก็แดนนี่เวลเบกนะครับผมซอลลี่มาร์สเนาะแล้วก็ ตัวที่น่าสนใจก็ทอสซา นะครับมอเซกาเซโดนี่แล้วก็ทาริกแลมตี้ก็ได้เจอทีมเก่าเหมือนกันนะครับผมเว็บสเตอร์ดังนะครับแล้วก็ คนที่ลุ้นเอ่อเขาเรียกอะไรนะลุ้นติดทีมชาติลุ้นติดทีมชาติสเปนเหมือนกันนะก็อย่างซานเชสนะครับผมจริงๆก็คนนี้ก็น่าดูฟอร์มเหมือนกันนะส่วนสูงก็ดีเล่นบอลกับเท้าก็ได้นะครับผม ก็ อ่านี่เป็น line up ที่ ที่ WhoScored ให้มานะครับส่วน ผลอ่า WhoScored บอกว่า เชลซีชนะ ศูนย์หนึ่ง อ่าชนะเก็บชัยชนะมาได้นะทุกคนคิดเห็นยังไงลองพิมพ์กันดูนะ แต่อย่างที่บอก โอเคแหละทีมชุดนี้มันเป็นทีมที่พอตเตอร์น่ะสร้างขึ้นมา แต่ ผมแม่งไม่รู้ว่ะรู้สึกแบบ ชนะหรือเปล่าทำไมผมไม่รู้รู้รู้สึกในใจมันจะออกเสมอยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่แต่ไม่คิดว่าถึงกับแพ้แต่ ด้วยคุณภาพทีมมันมันนำไปมันมันชวนให้คิดว่าสามารถชนะได้อยู่แล้วแหละแต่ ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมใจมันคิดว่าจะออกเสมอไม่รู้เนาะเออ ไม่ไม่ได้ไม่เชื่อมั่นทีมนะแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างเออก็ก็ขอให้ความรู้สึกไม่ถูกแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าจะชนะได้เนี่ยอย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ย ไบรตันเนี่ยเขายัง กุนซือคนใหม่นะเออ โรเบโตเดอเซอร์บี้เออนะถ้าถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ อ๋อใช่ใช่ใช่โทษทีก็ ยังไม่ยังยังชนะไม่ได้นะครับผมก็ เออเวลา อาจจะเพราะว่า อาจจะเพราะว่าเวลาเราเจอ เราเจอทีมอะไรที่แม่งแบบ แบเบอร์มาตลอดแพ้มาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่งที่ผ่านมาประสบการณ์แม่งแบบ มันไปออกที่มันแบบอะไรที่มัน มันมันไม่ดีกับทีมเราตลอดเลยนะอย่างก่อนหน้าตอนนี้มันจะมีสักปีหนึ่งที่แบบโอ้โห อาร์เซนอลไม่ชนะใครเลยนะครับผมแล้วอยู่ดีแม่งมาชนะเราเฉยเลย <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยเออมันก็ชวนให้แยงๆเหมือนกันเนาะแต่แต่ก็อ่ะอย่างที่บอกเดี๋ยวมารอดูกันวันนี้สามทุ่มนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงนะ เอ่อเรื่องของฮัทชิสันจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ การมาเยือนครั้งนี้ของพอตเตอร์อ่ะคิดว่าแบบแฟนบอลจะตอบรับยังไงนะครับผมแล้วก็สกอร์เนาะทุกคนคิดคิดเห็นว่ายังไงนะวันนี้จะจบเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้ก็ เอาจริงๆในช่องเนี่ยจะมีจะมี เอ่อผมไม่ไม่ไม่กล้าใช้คำว่าแฟนนะยังไม่รู้สึกว่าตัวเองจะมีแฟนๆอะไรขนาดนั้นก็จะมีมีคอมเมนต์จากประเทศลาวเออที่เขาจะแบบจะมาจะมาแบบทายผลทายผลเออก็แม่นๆทุกทีก็เดี๋ยวมารอดูกันอย่าลืมอย่าลืมมาเม้นต์นะอ้าย <laughs> โอเคแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ที่มาแชร์กันเนาะเออคุณร็อกโคใช่ไหมเออที่ที่เม้นคุยกันบ่อยๆคุณสราวุธนะที่ผมที่ผมจำได้นะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวมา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 ทายกันมาทายกันนะมาทายกันว่าสกอร์วันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวมารอติดตามกันวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันตอนสามทุ่มเห็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีครับ บาย